บนะคะ
อ่ะค่อยๆค่อยๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> อันนี้ฉันช่วยนะคะ
อาจจะไหว้ไม่สวยนะคะพี่ปุ๊ก
ไม่เป็นไรค่ะ
สถานีมีดีมาบอกวันนี้นะคะ
ค่ะ
หญิงมาพร้อมกับจักรยานแต่ไม่ใช่ของหญิงนะคะ สังเกตอานสูงเท่าเอวแบบนี้หญิงปั่นไม่ได้
ค่ะหญิงซ้อนข้างหลังได้นะคะ
ค่ะแค่จะบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวดีๆของจักรยานนะคะคุณผู้ชม
อืม
เพราะว่าหญิงจะพาคุณผู้ชมไปพบกับจักรยานที่ถูกชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ แต่ทีนี้จักรยานที่ถูกชุบชีวิตขึ้นมาที่เขาเรียกกันว่า Recycle Bicycle หรือว่าการ Recycle จักรยานเนี่ยมีประโยชน์กับใครบ้างทำไมต้องเอาจักรยานเก่ามากลับมา Recycle นะคะ ไปชมจากสกู๊ปชิ้นนี้กันค่ะ ตอนนี้นะคะหญิงพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สมาคมจักรยานเพื่อสุขภาพไทยค่ะ ที่นี่มีจักรยานให้ชมหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียว ที่อยู่ด้านหลังนะคะ ก็เป็นจักรยานรุ่นใหม่ ซึ่งกำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้ค่ะ แต่ที่จะพาคุณผู้ชมมาชมกันในวันนี้คือจักรยานเก่าๆแบบนี้ค่ะ จักรยานเหล่านี้กำลังจะถูกนำไปรีไซเคิลเพื่อส่งต่อไปยังน้องๆผู้ด้อยโอกาสในต่างจังหวัด มีวิธีการแบบไหนไปชมด้านในกันค่ะ อดีตสองล้อคู่ใจอายุการใช้งานไม่ต่ำกว่า สิบ ปีกำลังถูกเนรมิตให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งค่ะ ระบบเบรก โซ่และยางล้วนเป็นสามส่วนสำคัญที่ต้องให้ความใส่ใจเป็นพิเศษ ท่าทีการขัดสนิมไขน็อตพ่นสีอย่างขมักเขม้นแฝงไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะเป็นความสุขที่เกิดขึ้นในกลุ่มนักปั่นสมาคมจักรยานเพื่อสุขภาพไทยกว่า สิบ ปีมาแล้วนะคะที่พวกเขาตั้งใจรีไซเคิลจักรยานกว่า สามพัน คันแบ่งปันโอกาสในการใช้ชีวิตบนจักรยานไปยังน้องๆกลุ่มผู้ด้อยโอกาส
เด็กที่เราให้เนี่ยอยากให้เด็กที่เขาต้องการจริงๆอย่างเช่นต้องเดินทางมาโรงเรียนในระยะทางประมาณสักมากกว่าหนึ่งกิโลเมตรขึ้นไปอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าเช้าเนี่ยเขามาโรงเรียนทันนะครับเวลาที่โรงเรียนเข้าเนี่ย มันก็จะช่วยให้เขาไม่ต้องเหนื่อยมากในการที่เขาขี่จักรยานมากับเดินมาเมื่อเปรียบเทียบกัน
ยางอะไหล่แต่ละเส้น อุปกรณ์การซ่อมแต่ละชิ้น มาจากการบริจาคของผู้มีน้ำใจ และการระดมทุนจากการจัดงานรณรงค์ของทางสมาคมค่ะ โดยมีสมาชิกในสมาคม ซึ่งเป็นคนในแวดวงต่างสาขาอาชีพ คอยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาสนับสนุน ร่วมมือร่วมใจ ซ่อมแซมตามความถนัด
นั่นแหละนั่นแหละอ่าไม่ยากไม่ยากนะไม่ยาก
เฮียเจง กฤษดากรกิจไพศาล เจ้าของร้านซ่อมจักรยานย่านลาดพร้าว เป็นสมาชิกดั้งเดิมของสมาคม ที่สละเวลาในการทำธุรกิจนำเอาความรู้ความสามารถด้านการซ่อมจักรยาน มาช่วยเผยแพร่ให้เพื่อนสมาชิก เฮียเจงบอกว่าการที่เด็กๆในพื้นที่ห่างไกลจะมีโอกาสได้ใช้จักรยานสักคันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ คนที่มีโอกาสจึงควรช่วยกันสนับสนุนค่ะ
ว่าให้เด็กต่างจังหวัดที่เขาด้อยโอกาสที่จะได้รับ จักรยานคันหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ของง่าย ทิ้งคือรายได้ของผมเนี่ยเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรขอให้ได้ service และถ้าซ่อมจักรยานให้เด็กๆได้ใช้ผมดีใจมากเลยครับแค่นี้
นอกจากจักรยานจะช่วยให้คนที่อาศัยในพื้นที่ห่างไกลสามารถเดินทางได้สะดวกขึ้นแล้วนะคะ สิ่งที่ได้รับกลับมามีมากกว่านั้น คือเรื่องของสุขภาพค่ะ เห็นได้จากคุณลุงท่านนี้ แม้วัยจะล่วงเลยมาถึง หกสิบเจ็ด ปีแล้ว แต่ก็ไม่ได้ทำให้เรี่ยวแรงหดหายไปสักนิด คุณลุงบอกว่าที่เห็นว่าแข็งแรงแบบนี้อาจจะนึกไม่ถึงกันนะคะว่า คุณลุงต้องพกยาประจำมารับประทาน ขณะช่วยเพื่อนสมาชิกซ่อมแซมรถจักรยานเพราะป่วยเป็นโรคความดันและเส้นเลือดในสมองตีบจนแทบเป็นอัมพฤกษ์ แต่ก็เพราะจักรยานนี่แหละค่ะ ที่ทำให้กลับมามีชีวิตปกติได้อีกครั้ง จึงตั้งใจร่วมสละเวลาส่วนตัวมารีไซเคิลจักรยาน เพื่อมอบโอกาสให้คนที่ยังไม่มีโอกาสได้ครอบครองจักรยาน ได้รับประโยชน์ด้านสุขภาพเช่นเดียวกันค่ะ
แรกๆก็สองสามกิโลก็โอ้โหเหนื่อยจะเป็นลมนะมาก็เคยขี่สักห้ากิโลสิบกิโลก็ดีขึ้นครับอ่า
เดี๋ยวนี้กว่าจะเหนื่อยต้องกี่กิโลคะเป็นร้อยเลยไหมคะ
อ่าเป็นร้อยห้าไปกลับมาบวกลบเป็นร้อยห้าบางทีร้อยยี่สิบร้อยสามสิบบางทีเก้าสิบแปดสิบ
ทางสมาคมระบุว่าความต้องการจักรยานรีไซเคิลยังมีอีกมากนะคะ แต่จำนวนรถจักรยานที่ได้รับบริจาคในขณะนี้ยังมีน้อยมาก ซึ่งทำได้เพียงปีละสี่ครั้ง หรือประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย คันเท่านั้น หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจจะบริจาคจักรยานเก่า รวมถึงอะไหล่ของใหม่ หรือทุนสนับสนุน เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการขยายโอกาสให้แก่เด็กๆในพื้นที่ห่างไกล สามารถติดต่อมาได้ที่สมาคมจักรยานเพื่อสุขภาพไทย หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด สี่ แปด เพื่อประสานเรื่องวันเวลาสถานที่ในการรับส่งจักรยานค่ะ
โอ้โห ดูรายงานของน้องหญิงเรื่องของการชุบชีวิตจักรยานเพื่อไปชุบชีวิตคนอื่น
ค่ะ
น่าสนใจนะคะน้องหญิง
ค่ะจักรยานที่เห็นทั้งหมดนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะถูกนำส่งต่อไปยังที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะพี่ปุ๊กวันนี้เดี๋ยวมาสอบถามรายละเอียดโครงการนี้กันกับพี่เรเรวัฒน์ดวงประชานะคะเป็นกรรมการฝ่ายกิจกรรมของทางสมาคมสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องถามพี่เรก่อนเมื่อสักครู่นี้กำลังซ่อมกันอยู่ตอนนี้ซ่อมเสร็จหมดแล้วหรือยังคะได้กี่คันเอ่ย
เอ่อซ่อมเสร็จหมดแล้วครับเอ่อชุดนี้เราเอ่อโดนขอมา หกสิบ คัน
ค่ะ
เราก็ซ่อมได้ตามจำนวน สอง วัน สอง วันแล้วก็ซ่อมเสร็จจำนวน
อื
หกสิบ คันครับ
มค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พี่ปุ๊กสงสัยไหมคะว่าพอรีไซเคิลแล้วใช้ได้จริงไหมหลายคนเขากลัวจะไม่ปลอดภัยอะค่ะ
ขับขับแล้วจะมีอะไรหลุดไหมหรือว่ามันจะฟรีไหมครับเบรกเบิกอะค่ะ
เอ่อคงไม่เป็นเช่นพี่ปุ๊กสันนิษฐานไว้นึกออกไหมครับ
ห่วง อืมห่วงห่วง
แต่ก็อาจจะมีบ้างเพราะว่าเราไม่มี คิว ซี ที่จะมาตรวจสอบทีหลังนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องรีบเอาไปเลยนึกออกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันที่เราไปถึง location ที่เราจะมอบแล้วเนี่ยเราก็ยังมีเราก็ยังมีช่างอีกชุดหนึ่งซึ่งซึ่งเขาจะไปซาวเป็นครั้งสุดท้ายที่จะมอบให้เด็กนะครับและคำถามที่ว่าไอ้จักรยานนี่มันจะใช้ได้จริงตามวัตถุประสงค์ไหมผมเรียนให้ทราบว่าใช้ได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
อีก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ คือสภาพที่มันเก่าเท่านั้นเองนะครับไอโครงการที่เราจะไปเอาจักรยานเก่าๆมาทำให้มันมีคุณค่า
อืมค่ะ
กลับมาใช้งานได้เป็นปกติเนี่ยมันก็ต้องได้รับการสนับสนุนจากหลายภาคส่วนนะครับ
ค่ะทีนี้ที่พี่เรบอกหกสิบคันนะคะเอาไปแจกให้กับน้องๆกี่โรงเรียนคะที่ภูเรือพอไหมคะ
ที่เขาขอมาจริงๆแล้วเนี่ยสองโรงเรียนนะครับเขาจะเราจะจัดไปตามจำนวนที่เขาต้องการคือหกสิบคันถูกไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราจะไม่บังคับเขาเราจะไม่ไปบีบคั้นเขาให้เขา manage ของเขาเองว่าเขาจะไปให้กี่โรงเรียนก็แล้วแต่แต่โรงเรียนเมนที่ขอมาเนี่ยอยู่ใน schedule ของเราก็คือสองโรงเรียนครับ
สองโรงเรียนนะคะ
อืมค่ะดีดีดี
ทีนี้เวลาไปแจกค่ะพี่เรเราปั่นไปด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับ
ทีนี้พอไปถึงน้องๆเขาว่ายังไงบ้างคะเวลาที่เขาได้จักรยานมาอยู่ตรงหน้าแล้วเนี่ยค่ะ
หลังจากที่เราทำมาแล้วตั้งสิบเจ็ดครั้งนะครับเรียนให้น้องหญิงทราบก่อนว่าโครงการนี้มันมีมาตั้งแต่สิบเอ่อสิบกว่าปีที่ผ่านมาแล้วนะครับทุกๆครั้งที่ที่เราไปมอบให้น้องๆเนี่ยเเราต้องทำ
ค่ะ ค่ะ
research ก่อนนะไม่ใช่เราอยากจะไปให้เราก็ไปให้นะครับ
ทำ research ยัง
ค่ะ
บางเออบางหมู่บ้านเนี่ยเขาก็ไม่ต้องการที่จะเอาจักรยานเหมือนกันนึกออกไหมครับ
ไงคะ
อ๋อ
อย่างบางหมู่บ้านที่เศรษฐกิจเขาดีๆนะครับอย่างที่อุตรดิตถ์และแปรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาก็อยากได้มอเตอร์ไซค์มากกว่านะครับคุณปุ๊กนะครับไอ้จักรยานเก่าๆก็คงไม่เห็นคุณค่าของมันนะฮะ
ค่ะ อืม
เราก็จะต้องไป research ก่อนต้องถามความประสงค์จากคนที่เขาเอ่อขอเข้ามาว่าเออ
อยากได้ไหม
ถูกต้องเขาอยากได้ไหม
อืม
อืม
จักรยานนี้เป็นจักรยานรีไซเคิลนะเพราะมันเป็นโครงการรีไซเคิลจักรยานเก่าเพื่อน้องในชนบทนะครับ
คือถ้าภาษาปากก็บอกถือไหมรังเกียจไหมเนี่ยของเก่านะใจได้ไหม
ครับผมครับผมครับผมแต
อืม่
หลังจากที่เราซ่อมแล้วที่น้องหญิงไปดูที่โรงงานแล้วว่ามันเป็นซากซึ่งมันไม่น่าที่จะฟื้นคืนชีวิตกลับมาใช้ใหม่ได้นึกออกไหมครับแต่ทีมช่างของเราเออค่อนข้างที่จะชำนาญพอสมควรนะ
ค่ะ นั่นน่ะสิคะ
เก่งมาก
ครับเราก็จะเนรมิตมันเอ่อกลับมาเหมือนกับจักรยานใหม่ออกจากห้างเลยเพียงว่าสีสีเอยหรือว่าอะไรต่างๆที่มันเออด้วยความเก่าของมันอาจจะมีสนิมขึ้นมาบ้างนะครับแต่ผมการันตี
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันจะกลับไปใช้ได้ค่อนข้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืมค่ะทีมช่างที่ว่านี่เก่งมากเลยนะคะมีทั้งคุณหมอ
ครับผม
นะคะมีทั้งเภสัชกรนะคะมีนักธุรกิจ
ถูกต้องครับ ครับผม
ค่ะมารวมตัวกันฟรีทุกอย่างเลยนะคะพี่ปุ๊กวันนั้นหญิงไปได้กินข้าวฟรีด้วย
ครับผม ครับผม
ใครเป็นครูสอนคะที่ทำให้หมอมาซ่อมจักรยานเก่งวิศวกรมาซ่อมจักรยานได้คล่อง่ขนาดนี้
ครับครับ เอ อพี่ปุ๊กครับในหัวกระดาษของมันก็คือสมาคมจักรยานเพื่อสุขภาพไทยนะครับ
ค่ะ อืม
ในสมาคมเนี่ยมีหลากหลายอาชีพมากนะครับมีทั้งข้าราชการเกษียณ
ค่ะ
ผู้ทรงยศนายพลก็มีนะครับคุณหมอ
มาแบ่งวิชากันอย่างนั้นเหรอครับด้วยความชอบเหรอคะ
ในเขาชอบในการปั่นจักรยานถูกไหมครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้การปั่นจักรยานเฉยๆเนี่ยมันก็ดูจะใครก็ทำได้นึกออกไหมครับ
ค่ะ
<laughs> เราก็เลยมีกิจกรรมเพื่อสังคมด้วยนะครับเพื่อเป็นบุญกุศลด้วยไปรับมอบจักรยานเก่าๆที่น้องปุ๊กเห็นนะครับที่พี่ปุ๊กเห็นนะครับให้ที่น้องหญิงเห็น
ค่ะดี น้องเหมือนกันค่ะน้องเหมือนกันค่ะ
พระเจ้าพอพอเสร็จแล้วเนี่ยคนพวกนี้เขาจะมีจิตอาสาที่วันที่เขาว่างถูกไหมครับแทนที่นายพลหรือหมอจะไปตีกอล์ฟนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มาช่วยกันซ่อมจักรยานก็มาซ่อมจักรยานนะครับ
อืม เยี่ยม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอซ่อมจักรยานเสร็จเนี่ยไอ้คุณมีความประสงค์ที่จะไปมอบกับเราไหมเขาก็จะไปมอบกับเราด้วยเขาซ่อมด้วยไปมอบด้วยไปปั่น
อืม ค่ะ
ดู location ของเขาด้วยนะครับ
ค่ะ
โอ้ได้หลายอย่างอรรถรสที่เขาจะได้รับกลับไปครับ
อืมค่ะตอนนี้เนี่ยหญิงเห็นว่ามีซ่อมกันหลายคันนะคะพี่เรแล้วก็แต่ละคันเนี่ยอาการหนักเบาไม่เท่ากัน
อืมค่ะ
ครับ
นะคะตอนนี้ต้นทุนต่อคันเนี่ยตกเท่าไหร่แล้วก็เราต้องบริหารจัดการยังไงอะคะอะไหล่ใช้หลายอย่างเหมือนกัน
เรียนให้น้องหญิงทราบอย่างนี้ก่อนครับว่าการรับบริจาคอะไรก็แล้วแต่เราไม่สามารถที่จะไปเจาะจงได้ว่าเฮ้ยฉันไม่เอานะสภาพนี้
เลือกไม่ได้
เฮ้ยฉันเอาเลือกไม่น่าจะเลือกนะครับมันเป็นการเสียมารยาทมากกับคนที่เขาถูกต้อง
ค่ะ เสียน้ำใจคนให้
ค่ะ
ครับที่เขาประสงค์ที่จะมาบริจาคให้เรานะ
อืม
ค่ะ
ครับเราจะเอาเก็บเข้ามานะ
ค่ะ
อืม
ครับแล้วเราจะมีส่วนหนึ่งซึ่งเป็นคนตรวจเช็ค
ค่ะ
เฮ้ยพี่เอ่อเอ่อเอ่อเฟรมโครงสร้างมันสนิมกินมากเลยนะมันผุนะผมว่าถ้าซ่อมไปมันจะเป็นอันตรายต่อเด็กนะเราก็จะ eject นะครับ
อืมอันนี้อ๋อ
พี่อันนี้ยังใช้ได้อยู่ดีมากเลยเฟรมเป็น
ค่ะ
chromoly นะเป็นเฟรมมาจากเมืองนอกนะเราก็จะมา maintenance มันให้มันกลับขึ้นมาครับผมืเราต้องเรามีส่วนที่จะไปตรวจสอบคัดกรองเราไม่ใช่ว่าเอามาซ่อมทุกคันนะครับแต่ที่ผมเรียนให้ทราบตั้งแต่ตอนต้นว่าเอ๊ะแล้วคุณจะเอ่อเอ่อไม่เอาไอ้พวกซี่ซ่าพวกนี้มาได้ไหมไม่ได้ถ้าคุณปุ๊กหรือคุณหญิงจะบริจาคมาเรายินดีที่จะไปรับบริจาคครับ
อ ม ค่ะ
โอ้
อืม
การที่จะไปรับบริจาคเราเราคุณ
ดีจัง
on call ก็ในสมาคมแล้วใช่ไหมครับหญิงแบบที่พี่เล่าให้ฟังว่าเออเราก็จะจัดหน่วยของเราออกไปรับออกไปรับไม่ว่าคุณจะบริจาคคันเดียวสามคันสองคันเอออยู่ไกลแค่ไหนเรา
ค่ะ
ได้หมด
ยินดีที่จะไปรับครับ
อย่างสมมุติที่บ้านปุ๊บมีจักรยานคันหนึ่งเนี่ยนะฮะล้อมันเบี้ยวๆเหมือนจะเสียศูนย์นะฮะ
ครับ
ก็ไม่ได้อยากขับแล้วนะครับก็โทรมาพี่เลมีจักรยานคันหนึ่งกลางเก่ากลางใหม่แต่ค่อนไปทางเก่า
ครับ ครับ
นะอยากจะบริจาคพี่เล
ครับ
อยู่แถวหลักสี่พี่เลแวบมาให้หน่อยได้ไหม
ครับผมก็จะเรียนพี่ปุ๊กว่าเออคุณปุ๊กครับเออผมมีความยินดีมากที่จะรับจักรยานสภาพไอ้เก่าหรือใหม่ของพี่ปุ๊กเนี่ยนะครับ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าผมขอเวลานิดนึงได้ไหมครับผมต้องบริหารจัดการเออเออรอบของมันนึกออกไหมครับผมจะต้องหาหาขาเออหลักซีนึกออกไหมครับพี่ปุ๊กครับ
อืม จัดสาย
ชาร์จถูกครับสายแต่ละสายให้มันไปรอบเดียวนะครับเพราะว่า
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คนที่จะไปรับจักรยานจากคุณปุ๊กเนี่ยเป็นอาสาสมัครนึกออกไหมครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เขาจะไม่มีเออเขาจะไม่ได้รับรายได้อะไรเลยแม้แต่ค่าน้ำมันกับค่ารถเขาก็จะไม่ได้นึกออกไหมครับเพราะเขาเป็นอาสาสมัครเออเขาจะต้องเป็นคน manage รอบอันนั้นนะนะครับนะครับพอเสร็จ
ค่ะ
อืม
แล้วเนี่ยเขาจะไปรับเองเขาจะนัดหมายกับพี่ปุ๊กเองว่าเออวันนั้นวันนั้นเดี๋ยวจะโทรไปนัดหมายพี่ปุ๊กแล้วก็จะไปรับครับผม
ตรงไหนอะไรยังไง
แล้วถ้า
ครับ
ค่ะ
เกิดสมมติพวกถามพี่เลว่าพี่เลอยากรู้จังเลยว่า จักรยานคันนี้มันจะได้ไปอยู่กับใครอ่ะเพราะว่าไหนๆก็รักอยู่เหมือนกันนะคันนี้เพียงแต่ว่ามันขับไม่ได้แล้วอืมจะไปอยู่แถวไหนจักรยานของหนูเนี่ย
อยากรู้ไปทางไปไหน
เอ่อทุกๆครั้งเนี่ยนะครับทุกๆครั้งที่เราเอาเข้ามาที่โกดังแล้วแบบที่หญิงไปเยี่ยมพี่ที่โกดังนะครับ
ค่ะ
เอ่อสมมติว่ารอบนี้เราไปภูเรือถูกไหมครับเราไปภูเรือเนี่ยเรามีเรามี
จ้ะ
record ของเราว่าเด็กคนนั้นเด็กคนนั้นเด็กคนนั้นเนี่ยมันมีทั้งหมดหกสิบคนแบบที่ผมเรียนให้ทราบถูกไหมครับเอ่อผมคงจะไม่ลงไปในรายละเอียดว่าเอ่อของพี่ปุ๊กไปอยู่กับเด็กชายกอ
ค่ะ อื
ของหญิงไปอยู่กับเด็ก
ม
ชายขอ
บอกอยู่ที่ภูเรือก็พออืม
ถูกต้องไปอยู่ที่ภูเรือไปอยู่ที่โรงเรียนภูเรือวิทยาคมอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
โอ้ดีดีค่ะ
จะแจ้งรายละเอียดให้พี่คุณหญิงกับพี่ปุ๊กทราบครับ
มีถ่ายภาพกลับมาให้ดูด้วยนะคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
นี่ถ้าเกิดคนที่ชมรายการสถานีประชาชนช่วงมีดีมาบอกของน้องหญิงเขาบอกว่าโอ้โหดีจังเลยที่ทำอย่างนี้นะคะแถมวันนี้มีเสื้อมาฝากด้วยใช่ไหมคะน้องหญิง
อืม ค่ะ นี่เดี๋ยวหญิงกลางให้ดูเลยนะคะอุ้ยอันนี้ไซส์หนูพอดีเลยแต่หนูไม่มีจักรยาน
กี่ตัวคะ <laughs> นะคะ
<laughs> เนี่ยค่ะกล้องไหนเอ่ย
ค่ะ
นี่ค่ะเป็นเสื้อนะคะที่ทางสมาคมปกติแจกตอนไหนนะคะพี่เรนนี้
เออปกติมันเป็นเสื้อโครงการของเอ่อการรณรงค์ Car Free Day ของทุกๆปีครับผมครับ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะนี่นะคะด้านหน้าเป็นอย่างนี้ด้านหลังเป็นอย่างนี้ถ้าอยากจะได้นะคะคุณผู้ชมต้องเอาจักรยานมาแลก
ส่งเอส เอ็ม เอสเข้ามาในรายการของเรานะคะ
ใช่ เอาจักรยานมาแลกก็ได้หรือว่า เอสเอ็มเอส
อืม
มาก็ได้นะคะว่าจักรยานนั้นมีความสำคัญกับคุณผู้ชมยังไงบ้างใช้จักรยานกันมากน้อยขนาดไหนนะคะส่งมาที่เบอร์อะไรคะพี่ปุ๊ก
ค่ะ สี่สองหกแปดแปดสองสองนะคะกี่รางวัลคะน้องหญิงถ้าส่งเป็น เอส เอ็มเอส
วันนี้มีมาเจ็ดตัว
ถูก
เจ็ดตัว
นะคะพี่เรอ่
ต้องครับ
อืมค่ะ
านี่นะคะ
ดีดีคราวนี้ถามว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะก็บอกว่าโอ้โหสิ่งที่พี่เรและก็คณะทำดีมากๆเลยอยากให้ทำเยอะๆอยากจะช่วยอยากให้ช่วยยังไงบ้าง
อ่า
เออจริงๆแล้วเรานอกจากที่เราจะรับเออใช้คำว่าซากไม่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 น่าเกลียดนะครับ <laughs> ซากจักรยานหรือว่าหรือว่าจักรยานเก่าก็แล้วแต่นะครับเราเองเรายังขาดทุนทรัพย์ในการที่จะต้องซื้ออะไรนะน้องหญิงนะครับผมผมจะต้องซื้ออะไรไม่ว่าจะเป็นล้อเอ่ยแฮนด์เอ่ยหรือว่าเบาะนั่งเอ่ยหรือว่าโซ่เอ่ยที่มันมันมันเออใช้ใช้การไม่ได้แล้วซึ่งเราจะดื้อรั้นเอาไอ้ไอ้สิ่งเหล่านั้นไป
ค่ะ อืม
maintenance คงจะไม่เกิดความปลอดภัยกับน้องๆที่เราไปมอบนึกออกไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็คงจะเอ่อรับบริจาคแม้กระทั่งทุนทรัพย์นะครับเพื่อที่จะไปซื้ออะไร
ค่ะ
กลับมาเป็น part ในแต่ละส่วนของจักรยานเพื่อที่จะให้มันสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อที่จะไปมอบให้น้องครับ
ค่ะ
อื
ค่ะสามส่วนหลักๆนะคะเท่าที่หญิงทราบมาก็มีระบบเบรก
มค่ะ
ถูกต้องครับ
นะคะมีโซ่
ถูกต้องครับ
แล้วก็มีตัวยางตัวล้อนะคะสามส่วนหลักๆที่เปลี่ยนกันแทบทุกคัน
ถูกต้องครับครับ ถูกต้องครับ
ค่ะ
อ่าค่ะ
จะบริจาคเป็นงบประมาณเป็นของก็ได้นะ
ครับใช่ครับพี่
ค่ะ
คะโอ้โหดีจริง
ปุ๊กครับเอ่อสนนราคาแล้วเอ่อค่าซ่อมเนี่ยบางครั้งนี่เอ่อถึงหกหรือเจ็ดร้อยบาทต่อคันนะครับ
ๆค่ะค่ะ
อืมค่ะ
เอ่อเปลี่ยนส่วนต่างๆที่น้องหญิงเรียนให้ทราบนะครับ
ค่ะดีแล้ว
ค่ะก็ถือได้ว่าเป็นโครงการดีๆมาฝากกันทีนี้มีหนึ่งคำถามค่ะพี่เรสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นกับจักรยานคันแรกในชีวิตนะคะตรงนี้เนี่ยเขาฝากมาถามว่ามันยากไหมถ้าจะขอคำแนะนำกับทางสมาคมจะปั่นไปเองก็กลัวนะคะหรือว่า
ค่ะ
มันอันตรายมากน้อยขนาดไหนพี่เรมีคำแนะนำไหมคะ
เออผมคงจะต้องตอบว่าไอ้ไอ้สิ่งจักรยานคันแรกเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไงก่อนนึกออกไหมครับคุณจะเอาไปทำสันทนาการในด้านใดคุณมีความพร้อมหรือว่าคุณมีทักษะในการใช้จักรยานเบื้องต้นขนาดไหนนึกออกไหมครับอย่างน้องหญิงนี่ จากที่คุยกันนี่น้องหญิงก็ขี่มาพอประมาณแล้วอาจจะต้องเป็นจักรยานซึ่งซึ่งดีสักนิดนึงนึกออกไหมครับเพื่อที่เราจะได้เดินทางไกลหรือว่าหรือว่าค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับปลอดภัยกับตัวคนใช้เองส่วนคนที่จะเริ่มต้นนี่ที่จริงแล้วเริ่มต้นด้วยจักรยานอะไรก็ได้ครับ
ค่ะ
นะไม่เป็นว่าจะเป็นจักรยานแม่บ้านจักรยานพับเล็กๆนะครับขอให้ออกมาเริ่มต้นเถอะครับความปลอดภัยในท้องถนนไม่ไม่ได้น่ากลัวแบบที่เออคุณคุณคิดกันหรอกครับ
ค่ะ ค่ะอ่าละค่ะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เรมากๆเลยนะคะที่มาแบ่งปันข้อมูลดีๆนะคะแล้วก็ใครมีเรื่องราวดีๆน้องหญิงน้องแบงค์นะคะพร้อมที่จะไปหาท่านผู้ชมแล้วก็นำมาเสนอเหมือนเรื่องราวของพี่เลชุบชีวิตจักรยานนะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าขออภัยวันพรุ่งนี้นะคะวันพรุ่งนี้จะมีช่วงของสถานีกฎหมายอาจารย์เจษฎาอนุจาภรีก็รอพบท่านผู้ชมอยู่แต่ว่าวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วค่ะน้องหญิงพี่เรนะคะแล้วก็พวกเรานะคะช่วงงานเข้านะคะชาวเบเกอรี่ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะ ค่ะ ของพี่เร ชาวเบเกอรี่นะคะ สวัสดีค่ะ